สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเคลียร์คัดชัดเจนค่ะกับดิฉันนันทิยาจิตตโสภาวดีค่ะวันนี้เคลียร์คัดชัดเจนขอเน้นหนักในการให้ข้อมูลกับข้าราชการและลูกจ้างประจำที่จะเกษียณอายุในวันที่ 1 ตุลาคม 2566 นี้นะคะเพราะว่าเมื่อท่านเกษียณอายุแล้วท่านก็จะได้รับเงินบำเหน็จบำนาญวันนี้ทางกรมบัญชีกลางก็เลยจะมาเน้นย้ำให้กับทุกท่านที่จะเกษียณอายุราชการในวันที่ 1 ตุลาคมที่จะถึงนี้นะคะเพราะว่าท่านสามารถที่จะยื่นขอรับบำเหน็จบำนาญด้วยตัวเองผ่านออนไลน์ได้แล้วผ่านทางแอปพลิเคชัน Digital Pension ค่ะซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่ทางกรมบัญชีกลางได้พัฒนาขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับข้าราชการแล้วก็ลูกจ้างประจำทุกท่านเลยค่ะวันนี้ทางกรมบัญชีกลางจะมาเน้นย้ำแล้วก็ให้ข้อมูลเรื่องของแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะเราพูดคุยกันกับคุณเกียรติณรงค์วงศ์น้อยค่ะที่ปรึกษาด้านพัฒนาระบบการเงินการคลังจากกรมบัญชีกลางสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณนันทิยานะครับแล้วก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ
ค่ะคุณเกียรติณรงค์ค่ะผู้ที่จะเกษียณอายุราชการในวันที่ 1 ตุลาคม 2516 นี้เนี่ยนะคะวันนี้สิ่งที่ทางกรมบัญชีกลางอยากจะมาเน้นย้ำกับทางราชการแล้วก็ลูกจ้างประจำนี่คืออะไรคะ
ครับก็ขอเรียนนะครับว่าในแต่ละปีนะครับจะมีผู้เกษียณอายุราชการจำนวนมากนะครับอย่างเช่นในปี 2566 นี้นะครับจะมีผู้เกษียณอายุนะครับจำนวน 42,021 รายนะครับ
ค่ะ
เพื่อให้ผู้เกษียณอายุนะครับเหล่านี้นะครับได้รับสิทธิประโยชน์อย่างต่อเนื่องนะครับจากการที่เขาเป็นข้าราชการนะครับแล้วเขาจะเกษียณอายุนะครับเขาสถานะเขาก็จะเปลี่ยนเป็นข้าราชการบำนาญนะครับดังนั้นนะครับตรงนี้เองเนี่ยนะครับเป็นจุดที่ทำให้เขาเนี่ยนะครับจะต้องดำเนินการที่เป็นการยื่นนะครับยื่นการขอรับบำเหน็จบำนาญล่วงหน้านะครับเพื่อว่าอะไรครับเพื่อว่าเราจะมีกระบวนการในการที่ต้องตรวจสอบ
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็ ว่าเขาเนี่ยนะครับจะมีสิทธิ์ได้รับบำนาญจำนวนเท่าไหร่นะครับซึ่งนะครับพอเราตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าบางครั้งเอกสารไม่เพียงพอนะครับเราก็จะขอเพิ่มเติมนะครับเพื่อให้สามารถเขา มีสถานะที่จะได้เป็นข้าราชการบำนาญในวันที่1ตุลา2566 นะครับ
ค่ะ ค่ะ อย่างการยื่นล่วงหน้าเนี่ยเราสามารถจะยื่นล่วงหน้าได้นานขนาดไหนคะ
อ๋อครับก็คือเขาสามารถยื่นล่วงหน้าได้8เดือนนะครับโดยนะครับตามพระระเบียบวินัยการเงินการคลังนะครับได้กำหนดไว้ว่านะครับข้าราชการที่จะเกษียณอายุนะครับสามารถที่จะนะครับยื่นล่วงหน้าได้8เดือนก็คือตั้งแต่วันที่1กุมภาพันธ์2566 นี้เป็นต้นไปนะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นท่านไหนที่จะเกษียณอายุใน1ตุลาคม66นี้เข้าไปยื่นได้เลย
ครับ
ทำได้ตั้งแต่วันนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับทำได้แต่วันนี้
การยื่นเร็วยื่นช้ามันจะมีผลอะไรกับเรื่องเงินบำเหน็จบำนาญบ้างไหมคะ
ครับการที่ถ้าสมมติว่าเขาไปยื่นในช่วงใกล้ๆจะเกษียณนะครับจะมีผลก็คือว่านะครับพอเขาสิ้นสุดการเป็นข้าราชการก็คือวันที่30กันยานะครับ เขาก็จะหมดสถานะการเป็นข้าราชการนะครับถ้าในช่วงนั้นเนี่ยเขายื่นช้าเราอยู่กระบวนการในการตรวจสอบนะครับทำให้วันที่1ตุลา
ค่ะ
สิทธิ์การเป็นข้าราชการเขาจะหมดไปแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
สิทธิข้าราชการบำนาญเขาก็ยังไม่เกิดขึ้นมา
อืม
สิ่งที่เขาจะหายไปก็คือ1นะครับเงินที่เขาจะได้รับนะครับก็คือเงินบำนาญในแต่ละเดือนเขาก็จะยังไม่ได้รับในเดือนตุลานะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
และอันที่2นะครับก็คือสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลอันนี้เป็นเรื่องสำคัญ นะครับเพราะว่าอะไรสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลนี้ก็คือเป็นเรื่องของตัวเขาเองและก็ในเรื่องของครอบครัว
ค่ะ
เมื่อสิทธิ์นะครับในช่วงนั้นเนี่ยเขายังเหมือนกับว่าเขายังไม่ได้เป็นข้าราชการบำนาญ
ค่ะ
นะครับและก็ไม่ได้เป็นข้าราชการแล้วนะครับ
โอ้มันเหมือนเป็นสูญญากาศ
เป็นสุญญากาศนะครับตรงนี้เนี่ยนะครับก็ทำให้เขาเนี่ยนะครับไม่สามารถใช้ในการเบิกจ่ายนะครับเบิกจ่ายได้ในมุมของเขาเรียกจ่ายตรง
อืม อืม อื
นะครับ
ม
เขาก็ต้องอะไรครับสำรองเงินนะครับไป
ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับถ้าเป็นช่วงนั้นเกิดท่านต้องมีการเข้าโรงพยาบาลและมีค่าใช้จ่ายเยอะ
อืม
เขาก็ต้องสำรองเงิน จำนวนที่เยอะพอสมควร
ค่ะ
นี่คือสิ่งที่เขาจะต้อง
อาจจะเสียสิทธิ์ตรงนั้นไป
จ่าย ใช่ครับ
อ่า
แต่อย่างนี้ครับแต่ เขาจะได้รับสิทธิ์นี้กลับคืนมาก็คือตรงที่ว่าถ้าเขาได้รับการอนุมัติให้เป็นข้าราชการบำนาญแล้ว
ค่ะ
เงินที่เขาจ่ายไปในช่วงนั้นเขาก็สามารถนำไปเบิกได้
อ
นะครับแต่อย่างที่บอกครับเขาก็ต้องควักเงินตัวเองเข้าไปเบิกก่อนจ่ายก่อน
ืม ใช่แต่ถ้าหากว่าดำเนินการ ล่วงหน้านะคะแล้วก็ได้เป็นข้าราชการบำนาญอย่างถูกต้องแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
เมื่อท่านป่วยในช่วงอะไรที่ท่านเกษียณอายุราชการ
ครับ ครับ
อันนี้ก็คือไม่ต้องจ่ายล่วงหน้าไปก่อน
ครับ
สามารถดำเนินการได้เลย
ได้เลยครับ
ไปเข้ารับการรักษาได้เลยไม่ต้องไปจ่ายล่วงหน้าไปก่อนซึ่งอาจจะทำให้ท่านก็อาจจะเสียสิทธิ์ตรงส่วนนั้นได้ทีนี้สำหรับคนที่ลงทะเบียนล่วงหน้าเตรียมการเอาไว้ล่วงหน้าเนี่ยสมมุติว่าเขาเกษียณอายุวันที่
ได้ครับ
30 กันยายน 66 เกษียณอายุ 1 ตุลาคมไม่ต้องไปทำงานแล้วเนี่ยเงินเกษียณอายุที่เขาจะได้รับบำเหน็จบำนาญจะเริ่มได้รับเมื่อไหร่นะคะ
ก็คือก็จะเขาจะได้รับนะครับตอนช่วง สิ้นปีสิ้นเดือนโทษครับสิ้นเดือนตุลาได้รับปกตินะครับเหมือนกับตอนที่เขาได้รับเงินเดือนใช่ไหมครับ
สิ้นเดือน ค่ะ ค่ะ
เขาก็ได้รับสิ้นเดือนกันยา
ค่ะ
แล้วก็พอตุลาเขาก็ได้รับการต่อเนื่องเลยได้รับเงินบำนาญในส่วนนี้นะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะแต่สำหรับคนที่อาจจะ
ครับ
หลงลืมไปไม่ได้ไปลงทะเบียนเอาไว้ล่วงหน้าอาจจะเสียเวลาในช่วงเวลานั้นปกติแล้วกรมบัญชีกลางใช้เวลาในการที่จะตรวจสอบเอกสารต่างๆนานเท่าไหร่คะ
คือถ้าเอกสารครบถ้วนนะครับ
ค่ะ
ก็คือใช้เวลา2อาทิตย์ในการที่จะสามารถที่จะอนุมัติได้เลย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ทีนี้เมื่อกี้ท่านบอกว่าเอกสารที่อาจจะมีปัญหาที่ไม่เพียงพอด้วยปกติแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเอกสารที่อาจจะยังขาดไปหรือไม่เพียงพอที่ต้องมีการขอเพิ่มนี่จะเป็นเอกสารเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ
ก็อย่างเช่นนะครับก็คือว่า เอกสารเกี่ยวกับเรื่องการทำงานของเขานะครับเพราะว่าในเรื่องการที่เขารับราชการนะครับคนแบบข้าราชการเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือการจะรับบำนาญก็25 ปีขึ้นไปนะครับเขาก็จะมีในเรื่องของการรับราชการ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับในเรื่องของว่าในช่วงนั้นอาจจะมีเขาเรียกว่าวันทวีคูณนะครับที่ต้องนำมาใช้ในการคำนวณ
อืมค่ะ
นะครับและในเรื่องของตัวเงินเดือนด้วยเดือนสุดท้าย
ค่ะ ค่ะ
นะครับจะมีข้อมูลของในเรื่องของสิทธิเรื่องต่างๆอีกพอสมควร
อืม
ในการที่จะตรวจสอบว่านะครับเขาจะได้มีสิทธิ์รับบำนาญเท่าไหร่
อื
ครับอันนี้ครับ
ม ค่ะทีนี้พอเราเข้าไป ยื่นขอรับด้วยตัวเองผ่านทางออนไลน์ก็คือแอปพลิเคชัน Digital Pension เนี่ยแอปนี้จะให้บริการให้ข้อมูลอะไรกับข้าราชการและลูกจ้างประจำบ้างคะเมื่อเราเข้าไปลงทะเบียนเนี่ยค่ะ
ครับก่อนอื่นนะครับผมขอเรียนว่านะครับการยื่นล่วงหน้าเนี่ยมันมี2วิธี
ค่ะ
นะครับวิธีแรกก็คือว่าตอนนี้ปัจจุบันเขารับราชการอยู่นะครับ
ค่ะ
เขาก็สามารถที่จะไปติดต่อกับเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานที่เขาสังกัดอยู่นะครับในการที่จะให้ช่วยยื่นขอรับบำนาญก็ได้
อื
นะครับ
ม
แล้วก็ ทางเจ้าหน้าที่ก็จะนำเอกสารนี้นะครับมาตรวจสอบ
ค่ะ
ถูกต้องแล้วเขาก็ส่งมาที่กรมบัญชีกลางนะครับอันนี้คือวิธีที่1 วิธีที่2ก็คือว่าตัวเขาเองสามารถยื่นด้วยตัวเองนะครับเขาเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
e-filing นะครับยื่นด้วยตัวเองผ่านอิเล็กทรอนิกส์นะครับในส่วนนี้เองเนี่ยสามารถยื่นได้2ทางนะครับคือ1ผ่านเว็บไซต์ของกรมบัญชีกลาง
ค่ะ ค่ะ
www.cgd.go.th นะครับก็พอท่านเข้าไปแล้วนะครับก็จะมีหน้าจอประชาสัมพันธ์นะครับพอเสร็จแล้วเนี่ยนะครับหน้าจอนั้นก็จะมี ปุ่มให้เลือกว่าโอเคพอเราคลิกเข้าไปในปุ่มที่ว่า ลงทะเบียน e-filing
ค่ะ
พอคลิกเข้าไปปุ๊บก็จะไปหน้าของการลงทะเบียนให้เลยนะครับ
อืม
ท่านก็จะสามารถที่จะ บันทึกข้อมูลส่วนตัวเพราะเป็นเรื่องของบุคคล
ค่ะ
นะครับพอบันทึกไปแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะให้รหัสผู้ใช้งานแล้วก็รหัสผ่านเพื่อท่านจะนำรหัสนี้ไปลงทะเบียนนะครับในระบบ
ค่ะ
e-filing อีกระบบหนึ่งได้นะครับนี่ก็คือสิ่งหนึ่งที่ท่านจะสามารถทำได้นะครับนอกจากผ่านเว็บของกรมบัญชีกลางแล้วก็คือว่าท่านสามารถลงทะเบียนโดยผ่านแอปพลิเคชัน
ค่ะ
ก็คือ mobile application ของกรมบัญชีกลางนะครับชื่อว่า
ค่ะ
Digital Pension นะครับซึ่งนะครับ mobile app นี้สามารถดาวน์โหลดได้ที่ App Store แล้วก็ Play Store
ได้ทุกระบบเลย
ได้ทุกระบบเลยครับ
ค่ะ
พอเสร็จแล้วท่านก็จะสามารถทำกระบวนการในการดำเนินการเช่นเดียวกับในเว็บไซต์เลยครับ
ค่ะในตัวแอปพลิเคชันเนี่ยซึ่งคิดว่าน่าจะสะดวกที่สุดเลยเนี่ยนะคะ
ครับ
เมื่อเราเข้าไปลงทะเบียนอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราสามารถจะตรวจสอบข้อมูลอะไรของเราได้บ้างคะทั้งในโดยเฉพาะเรื่องบำเหน็จบำนาญเนี่ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ขั้นแรกนี่นะครับท่านจะสามารถทดลองคำนวณได้เลยว่าท่านจะได้รับบำนาญนะครับรายเดือนยอดเท่าไหร่นะครับ
อืม
ได้รับบำเหน็จดำรงชีพยอดเท่าไหร่
ค่ะ
นะครับอันนี้คือเราจะ
ค่ะ
คำนวณคร่าวๆได้นะครับอันที่สองนะครับเมื่อท่านได้ทำการยื่นแบบขอรับผ่านอิเล็กทรอนิกส์แล้วท่านจะสามารถตรวจสอบได้ว่านะครับแบบนี้อยู่ในขั้นตอนไหนนะครับอย่างเช่นตอนนี้ยังอยู่ที่ขั้นตอนของส่วนราชการอยู่
อืม ค่ะ
นะครับท่านก็จะสามารถที่จะติดตามได้หรือมาที่ขั้นตอนของกรมบัญชีกลางเราก็จะมีบอกว่า ตอนนี้เจ้าหน้าที่คนใดรับผิดชอบในการตรวจสอบเอกสารท่านท่านก็สามารถที่จะติดตามได้จนถึงนะครับกรมบัญชีกลางอนุมัติก็จะมีสถานะว่าได้อนุมัติแล้วท่านก็จะได้รู้สึกสบายใจว่าโอเคท่านได้แน่ๆครับ
อ๋อ สบายใจได้แน่ๆ <laughs> นะคะทีนี้ขออนุญาตเรียนถามว่าก่อนที่จะมาเป็นตัวแอปพลิเคชัน Digital Pension ซึ่งทางกรมบัญชีกลางพัฒนาขึ้นมาเพื่ออำนวยความสะดวกเนี่ยก่อนหน้านี้นี่ใช้ระบบอะไรแล้วเราพัฒนามาเป็นแอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ยจะช่วยเพิ่มความสะดวกให้กับข้าราชการยังไงบ้างคะ
ครับเดิมนะครับจะเป็นระบบเขาเรียกว่า e-pension
ค่ะ
นะครับเป็นระบบที่จะเป็นการบันทึกข้อมูลเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็จะมีการขอเอกสารหลายๆเอกสารด้วยกันนะครับแต่ในระบบของ D-Pension ที่เราพัฒนาเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับระบบนี้นะครับจะเป็นการเชื่อมโยงกับระบบต่างๆที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นนะครับจะเชื่อมโยงระบบจ่ายตรงบำเหน็จเงินเดือนข้าราชการประจำนะครับซึ่งเป็นระบบของกรมบัญชีกลางเหมือนกันนะครับระบบ
อืม ค่ะ ค่ะ
จ่ายตรงเงินเดือนนี้ครับเขาเรียกว่า e-payroll
ค่ะ
ระบบนี้นะครับจะเป็นการจ่ายเงินเดือนให้กับข้าราชการลูกจ้างประจำในทุกๆเดือนนะครับซึ่งข้อมูลของระบบนี้นะครับเมื่อพอท่านจะเกษียณอายุก็จะส่งข้อมูลของท่านเนี่ยไปที่ระบบ DPension อันนี้นะครับทำให้ข้อมูลที่ส่งไปเนี่ยนะครับมีความเขาเรียกอะไรอ่ะไม่ต้องไปคีย์เองซึ่งอาจจะมีความผิดพลาดได้
มันก็เชื่อมโยงอัตโนมัติเลยก็คือก่อนหน้านี้ต้องมาคีย์เองอย่างนี้เหรอคะอ๋อ
ใช่ครับ ใช่ครับบางต้องคีย์เองแล้วก็อีกอันนึงครับเรามีการเชื่อมโยงกับฐานข้อมูลของกรมการปกครอง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าจะสามารถเช็คสถานะของท่านได้ในเรื่องการมีชีวิตอะไรต่างๆได้
อืม
นะครับเชื่อมโยงกับกรมบังคับคดีหรือเชื่อมโยงกับกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการนะครับครับ
ซึ่งก็จะอำนวยความสะดวกคือท่านก็สามารถที่จะ เชื่อมโยงข้อมูลทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับตัวท่านเนี่ยอยู่ในแอปพลิเคชันตัวนี้
ครับ
นะคะทีนี้แอปพลิเคชันตัวนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันน่าจะเหมาะกับคนที่กำลังจะเกษียณอายุราชการ ในช่วงของปีนั้นๆถูกไหมคะ
อ๋อคือ ไม่ใช่แค่นั้นครับ
ค่ะ
ข้าราชการที่เกษียณไปแล้วล่วงหน้านะครับที่เกษียณไปแล้วแต่ตอนนั้นระบบนี้ยังไม่มี
ค่ะ อ่า
ท่านก็จะสามารถลงทะเบียนสมัครได้
ค่ะ
แล้วท่านก็จะสามารถที่จะนะครับรับทราบว่าการรับเงินในส่วนของเขาเรียกว่าบำเหน็จดำรงชีพนะครับปกติเนี่ยเขาเรียกเป็นเงินก้อนนะครับเงินก้อนนี้นะครับก็คือว่า
ค่ะ
ท่านจะ สามารถรับได้ตอนอายุ60 อายุ
ค่ะ
65 อายุ
ค่ะ
70 แต่มีเงื่อนไขในการคำนวณนะครับ
ค่ะ อืม
ว่าท่านจะได้รับเท่าไหร่นะครับในเรื่องตรงนี้และอันที่สองก็คือว่าในการเสียภาษีทุกปีนะครับท่านจะสามารถที่จะดาวน์โหลดนะครับใบรับรองการหักภาษีณที่จ่ายได้จากระบบนี้ด้วย
ค่ะ อืม
นะครับนอกจากนี้ในการยื่นเอกสารอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องในอนาคตท่านก็สามารถที่จะ
ค่ะ
ใช้แบบฟอร์มในนี้ในการยื่นได้นะครับแล้วก็ในเรื่องของ
ค่ะ
สิทธิสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลท่านจะสามารถที่จะตรวจสอบสิทธิ์ในระบบนี้ได้ด้วย
ส่วนตัวของท่านได้
ใช่ครับ
อ๋อ
ครับ
ซึ่งนั่นก็หมายความว่าข้าราชการหรือว่าลูกจ้างประจำที่อาจจะยังไม่ได้เกษียณในเร็วๆนี้ก็ยังสามารถใช้ประโยชน์จากแอปนี้ได้ถูกไหมคะ
ก็ส่วนก็ใช้ได้ครับแต่อาจจะประโยชน์ไม่เยอะมาก
อ๋อ
แต่สิ่งหนึ่งที่จะประโยชน์ที่ทางข้าราชการที่ยังไม่เกษียณก็คือว่าถ้าท่านสามารถที่จะปรับปรุงข้อมูลในระบบจ่ายตรงเงินเดือนให้มีความถูกต้องที่สุดนะครับพอใกล้เกษียณท่านจะไม่เหนื่อยละท่านข้อมูลนี้ก็จะถูกโอนไปที่ระบบ
ค่ะ ค่ะ
Digital Pension
อื
นะครับจะทำให้ท่านเนี่ยสามารถที่จะมีกระบวนการที่เร็วขึ้นในการที่จะยื่นนะครับ
ม อืม ค่ะ ค่ะทีนี้ สิ่งสำคัญในการที่จะได้เป็นข้าราชการบำนาญนั้นก็คือจะได้บำเหน็จบำนาญอยากให้ท่านให้อันนี้เป็นความรู้ส่วนตัวของดิฉันด้วยนะคะเพราะว่าไม่ใช่ข้าราชการแล้วก็ไม่ใช่ลูกจ้างประจำด้วย การจะได้บำเหน็จหรือบำนาญเนี่ยตรงนี้เขามีหลักเกณฑ์อะไรยังไงคะปัจจุบันเนี้ยค่ะ
อ๋อเป็นสิทธิ์ของตัวข้าราชการเองนะครับก็คือถ้าสมมุติเลือกเป็นบำเหน็จก็คือจะรับเงินก้อนเดียว
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดสมมุติได้รับเลือกบำนาญก็จะได้รับเงินเป็นรายเดือนเขาเรียกว่าบำนาญรายเดือนนะครับในตัวข้าราชการบำนาญเนี่ยนะครับปกติถ้าเกิดสมมุติว่าเรา
ค่ะ อืม ค่ะ
อยู่จนเกษียณไปแล้วใช่ไหมครับแล้วก็จนอายุถึงจุดหนึ่งแล้วเราเกิดเสียชีวิต
ค่ะ
นะครับอันนี้เขาจะมีบำเหน็จอีกก้อนหนึ่งคือ15เท่านะครับก็คือเขาเรียกว่าบำเหน็จตกทอดแล้วกันเขาเรียกบำเหน็จตกทอดนะครับ
อื ม ค่ะ
ซึ่งในส่วนนี้เองเนี่ยนะครับ คนที่จะได้รับก็คือทายาท
อืม
นะครับแต่ตอนมีช่วงหนึ่งนะครับก็คือเรามองแล้วว่าเอ๊ะในก้อนนี้นะครับถ้าจะสามารถมาช่วยเหลือตัวข้าราชการบำนาญในการที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้
อืม
นะครับก็เลยมี การดำเนินการในเรื่องกฎระเบียบตัวนี้ก็คือเขาเรียกว่าบำเหน็จดำรงชีพ
อื
นะครับที่จะช่วยทำให้
ม
ข้าราชการที่เกษียณอายุคือข้าราชการบำนาญนะครับมีเงินก้อนที่จะสามารถใช้จ่ายได้ในส่วนนี้นะครับครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะหมายความว่าก่อนหน้านี้เนี่ยจะต้องเสียชีวิตก่อน
ครับ
ทายาทถึงจะได้เงินก้อนนี้ไป
ใช่ครับ
โดยที่ตัวของข้าราชการผู้นั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้ประโยชน์ตรงนี้
ครับ
คนที่ได้ประโยชน์คือทายาทแต่พอมีการปรับเปลี่ยนเรียกว่าเป็นบำเหน็จดำรงชีพใช่ไหมคะบำเหน็จดำรงชีพ
ครับ ดำรงชีพครับ ครับ
หลักเกณฑ์ตรงนี้เนี่ยเงินที่จะผู้เกษียณอายุจะได้ใช้ประโยชน์ตรงนี้
ครับ
จะได้จำนวนอะไรเท่าไหร่ยังไงคะ
อ๋อคืออย่างนี้ครับพอตอนอายุ60นะครับพอทางข้าราชการบำนาญยื่นขอรับตัวนี้ยื่นพร้อมกับตอนที่เป็นยื่นบำนาญนี้เลยก็ได้นะครับพอยื่นแล้วปุ๊บเนี่ยก็คือเขาจะได้15เท่านะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ไม่เกิน 200,000 ตอนอายุ60
15 เท่าของ
ของเงินบำนาญ
เงินบำนาญแต่ไม่เกิน
ครับ
200,000 บาท
จะไม่เกิน 200,000 บาท
จะได้ตอนอายุเท่าไหร่นะคะ
ตอน60อายุ 60ครับ
60 อ๋อหมายความว่าตอนที่ท่านยื่นขอรับตรงเนี้ยที่ทางท่านเกียรติณรงค์มาประชาสัมพันธ์เนี่ยสามารถแจ้งได้ตั้งแต่ตรงนี้เลยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับแจ้งได้แต่ตรงนี้เลยดังนั้นถ้าท่านยื่นล่วงหน้าได้เร็วใช่ไหมครับ
อ๋อ ค่ะ
ท่านก็จะได้รับหนึ่งก็คือเงินบำนาญรายเดือนแล้ว
ค่ะ
ท่านก็ได้รับเงินก้อนก้อนนี้ด้วย
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าท่านยื่นเร็วก็ตุลาคมก็ท่านก็จะได้รับเลยเหมือนกันนะครับ
15 เท่าไม่เกิน 200,000 บาท
ไม่เกิน 200,000 นี่คือช่วงที่หนึ่ง
ค่ะคืออายุ60
ครับ
ค่ะ
พอช่วงที่สองก็คืออายุ65 นะครับเมื่อถ้าคำนวณ15เท่าของเงินบำนาญแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับถ้ายังมีเหลืออยู่คือเกิน 200,000 แรก
อืม
นะครับแต่ต้องไม่เกินเขาเรียกว่า อีก 200,000 ก็คือรวมกันก็คือ 400,000 ก็แล้วกันนะครับ 65 ไม่เกิน
ค่ะ
400,000 โดยนำ งวดแรกที่คำนวณแล้วเอามารวมด้วยแต่ต้องไม่เกิน400,000
ค่ะ
ท่านก็ได้รับส่วนนั้นไปด้วย
อ
นะครับสมมุติว่าเงินเดือนผมพอคำนวณแล้วผมมีเงินบำนาญคำนวณแล้วผมได้
ืม
สมมุติว่า 480,000 ผมก็จะได้รับครั้งตอน60ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
อายุ60ผมได้ไปแล้ว 200,000 พออายุ65ผมก็ได้รับไปอีก
200,000
200,000 ก็คือเป็น 400,000 แล้ว
เป็น 400,000
ยังเหลืออีก 80,000 นะครับตอนนั้นสมมุติพอผมอายุ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
70นะครับผมก็จะมีสิทธิ์คือเขาเรียกว่าได้รับในส่วน นะที่เหลือไม่แต่ไม่เกิน15เท่านะครับแต่ไม่เกิน 100,000 ดังนั้นผมก็ได้รับอีกผมเหลือ
อ๋อ
80,000 ใช่ไหมครับผมก็ได้รับอีก 80,000 ใช่ครับก็คือช่วยให้ข้าราชการเนี่ยสามารถมีเงินดำรงชีพในช่วงอายุในการที่เขายังมีชีวิตอยู่ได้ครับ
ค่ะ อีก 80,000 ค่ะแต่หมายความว่าทุกๆ5 ปีต้องมาทำเรื่องครั้งหนึ่ง
ครับแต่ว่า
ถูกต้องไหมคะค่ะ
ในระบบ เนี่ยครับ
ค่ะ
e-filing ตัวนี้นะครับท่านสามารถที่จะนะครับมายื่นขอได้ครับ
ค่ะ คือหมายความว่าระบุเอาไว้ล่วงหน้าได้เลยใช่ไหมคะ
คือระบบนี้ครับคือผมได้ทำไว้ว่าจะมีการช่วยเตือนนะครับไปยังผู้รับบำนาญบางครั้งท่านอาจจะ ติดภารกิจหรือยังเอ๊ะท่านไม่รู้ว่ามีเรื่องนี้นะครับ
อืม อืมอืม
คือจะมีการเตือนไปที่ระบบอีเมลของท่าน
อืม
นะครับดังนั้นจุดสำคัญคือในการที่ท่านลงทะเบียนกับเรา
ค่ะ
ท่านก็จะแจ้งอีเมลนะครับอีเมลตัวนี้จะเป็นตัวที่จะช่วยติดต่อหรือช่วยสมมุติมีในเรื่องของสวัสดิการอะไรที่ท่านจะได้รับเราก็จะมีการเตือนไปบอกท่านนะครับเป็นการที่ทำให้ท่านอ๋อโอเคพอท่านรู้แล้วท่านก็จะยื่นได้
ค่ะ อ๋อค่ะ ใกล้ถึงเวลาแล้วที่จะต้องยื่นใช่ไหมคะซึ่งพอสมมติอาจจะรับช่วงอายุ60
ใช่ครับ ครับ ครับ
65ไม่อยากได้แล้วก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับ
แต่ถ้าต้องการอีเมลก็จะส่งไปเตือนว่าถึงเวลาที่ใกล้จะถึงที่จะ ท่านต้องการไหมถ้าท่านต้องการก็ไปลงทะเบียนตรงส่วนนี้ได้
ครับ ใช่ครับ
แล้วระบบก็จะบอกด้วยใช่ไหมคะว่าท่านเหลือเงินอะไรเท่าไหร่ยังไงบ้างอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ครับเราจะมีการคำนวณให้รู้ครับแล้วท่านก็จะสามารถที่จะทราบได้ครับ
แบบ ค่ะโอ้นี่อำนวยความสะดวกอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ
ครับ
คุณเกียรติณรงค์โดยปกติของข้าราชการที่เขาใกล้จะเกษียณเนี่ยเขาจะมีการเขาจะรู้สิทธิ์ของตัวเองไหมคะว่าสิ่งที่เขาจะได้รับเนี่ยเรามีบำเหน็จบำรุงชีพนะเรามีแอปพลิเคชันตัวนี้นะเรามีวิธีการแบบนี้มาแบบนี้นะเนี่ยค่ะ
คือถ้าใกล้เกษียณนี่นะครับบางคือเราพยายามประชาสัมพันธ์
ค่ะ
นะครับว่าอย่างน้อยคือท่านจะรู้ในเรื่องของสิทธิ์นะครับก็คือสิทธิ์ที่จะได้รับก็คือถ้าท่านเลือกรับบำนาญก็ได้สิทธิ์บำนาญ ท่านจะได้รู้ในเรื่องของสิทธิ์บำเหน็จดำรงชีพ
อืม
นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ท่านไม่รู้ว่าเอ๊ะจะยื่นอย่างไร นะครับท่านก็อาจจะขั้นแรกไปยื่นที่ส่วนราชการนะครับหรืออีกบางครั้งท่านอาจจะไม่ทราบว่าเอ๊ะยื่นล่วงหน้าได้เหรออะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยนะครับเราก็เลยมองว่า
ค่ะ
พยายามที่จะประชาสัมพันธ์ให้ท่านรู้ว่าถ้าท่านยื่นล่วงหน้าจะทำให้สิทธิ์ต่างๆที่ท่านมีอยู่ในตอนเป็นข้าราชการสามารถที่จะไปสู่ข้าราชการบำนาญได้อย่างต่อเนื่อง
ต่อเนื่องไม่มีขาดตอน
ใช่ครับ ไม่มีขาดตอนครับ
นะคะเหมือนอย่างที่ท่านบอกว่าเรื่องโดยเฉพาะเรื่องของเวลาเจ็บป่วยเนี่ย
ครับ
อันนี้ก็จะทำให้ท่านไม่ต้องเสียสิทธิ์ด้วย
ครับ
ถามนิดนึงค่ะอย่างกรณีของบำเหน็จดำรงชีพซึ่งมีการปรับมาใหม่เนี่ยแต่ถ้าหากว่าไม่ต้องการอยากให้ สิทธิ์ตกไปตกอยู่กับทายาทในวันที่เราเสียชีวิตแบบเดิมก็ยังคงได้อยู่ถูกต้องไหมคะ
ได้ครับเพราะว่าถ้าพอท่านไม่ได้ยื่นขอรับ
ค่ะ
บำเหน็จดำรงชีพนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็คือยอดเงินก้อนนั้นนะครับก็ยังอยู่ในเรื่องของเมื่อท่านเสียชีวิตก็คืออยู่ในบำเหน็จตกทอดนั้นอยู่แล้ว
อ๋อยังอยู่เหมือนเดิมนะคะแต่ถ้าหากว่าใครต้องการจะปรับเปลี่ยนอะไรยังไงเนี่ยก็เข้าไปทำเรื่อง
ครับครับ ครับ ครับ
ในระบบได้นะคะแต่ทีนี้สำหรับ
ครับ
ข้าราชการคนไหนหรือว่าลูกจ้างประจำคนไหนฟังแล้วอาจจะยังมีคำถามเพราะว่ามันอาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวในบางเรื่องเนี่ยนะคะสามารถจะไปสอบถามรายละเอียดได้ที่ไหนยังไงบ้างคะ
ครับก็มี3ช่องทางนะครับก็คืออันแรกก็คือท่านสามารถโทรไปที่ call center กรมบัญชีกลางนะครับหมายเลขนะครับ
ค่ะ
02 270 6400 นะครับ
ค่ะ
อันที่2นะครับทางเว็บไซต์กรมบัญชีกลางนะครับ www.ctd.go.th นะครับ
ค่ะ
แล้วก็หัวข้อเงินเดือนบำเหน็จบำนาญนะครับอันที่3นี่ง่ายๆเลยท่าน search Google นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่า
ค่ะ
e-filing กรมบัญชีกลาง
อ๋อ
ท่านก็จะได้ทราบข้อมูลในเรื่องพวกนี้ครับ
ค่ะเข้าไปดูรายละเอียดกันได้เผื่อว่าใครฟังแล้วยังสงสัยนะคะหรือว่ามีคำถามเฉพาะตัวก็เข้าไปสอบถามได้เลยนะคะช่วงท้ายค่ะอยากให้คุณเกียรติณรงค์ได้ฝากอะไรถึงทางข้าราชการหรือว่าลูกจ้างประจำนะคะในการเตรียมความพร้อมสำหรับการเกษียณอายุที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้ค่ะ
ครับ ครับก็ต้องขอให้ ทุกท่านนะครับที่จะเกษียณอายุนะครับ ในวันที่30 กันยายน 2566 นี้นะครับ ไปลงทะเบียนนะครับ e-filing นะครับ ได้ตั้งแต่วันนี้เลยนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อท่านจะได้สามารถที่ได้รับสิทธิ์ต่างๆนะครับที่โดยเฉพาะสิทธิ์ในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลนะครับซึ่งสิทธิ์ตรงนี้ยอมรับว่ามีค่าใช้จ่ายที่สูงที่ท่านจะสามารถที่จะแบ่งเบาภาระท่านได้นะครับได้อย่างต่อเนื่องนะครับคือ1ตุลา นะครับช่วงตุลาท่านก็จะสามารถ1ตุลาท่านใช้สิทธิ์ได้เลยนะครับ
ได้เลยอ๋อค่ะค่ะ
ได้เลยครับต่อเนื่องได้เลยจากการเป็นข้าราชการสำหรับสิทธิสวัสดิการนี้นะครับแล้วก็ในเรื่องของเงินบำนาญเหมือนกันนะครับท่านตอนสิ้นเดือนตุลาท่านก็จะได้รับเลยนะครับในส่วนนี้นะครับนี่คือส่วนสำคัญนะครับแล้วก็สำหรับข้าราชการปัจจุบันนะครับก็อยากจะให้ท่านนะครับไป
ค่ะ ค่ะ
ทำการปรับปรุงข้อมูลของท่านนะครับให้เป็นปัจจุบันที่สุดนะครับเพราะอะไรเพราะว่าเมื่อเป็นปัจจุบันแล้วนะครับในเรื่องของง่ายๆแม้แต่การเสียภาษีต่างๆนะครับถ้าท่านสามารถบันทึกเรื่องการลดหย่อนนะครับที่ท่านจะต้องเสียในแต่ละปีถูกต้องท่านก็จะไม่ต้องไปขอคืนเงินภาษีหรือต้องไปชำระภาษีเพิ่มเติมนะครับซึ่งบางครั้งเนี่ยข้าราชการเราเนี่ยครับเราจะได้รับเป็นเดือนๆดังนั้นถ้าต้องจ่ายเงินก้อนเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่เดือดร้อนพอสมควร
ค่ะ หนักหน่วงอยู่เหมือนกันนะคะ
นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าท่านจ่ายภาษีนะครับถูกต้องเนี่ยก็เป็นการช่วยชาติอย่างหนึ่งนะครับในการที่จะนำภาษีนี้ไปพัฒนาประเทศด้วยครับ
ค่ะก็ลองดูนะคะเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Digital Pension นะคะลองเข้าไปค่ะทำก่อนก็จะได้ไม่ต้องเสียสิทธิ์นะคะแล้วก็จะได้สิทธิ์ของท่านอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะวันนี้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะคุณเกียรติณรงค์ วงศ์น้อยนะคะที่ปรึกษาด้านพัฒนาระบบการเงินการคลังกรมบัญชีกลางขอบพระคุณนะคะ
ครับขอบคุณครับ
แล้วก็วันนี้ดิฉันกับคุณเกียรติณรงค์ต้องลาไปพร้อมๆกันเลยนะคะสวัสดีค่ะ